กีกีกีนีมานีเด้อกีกีมือคือควยอกีวันวันที่หนึ่งในวันที่สามสิบเอ็ดกีมนี่บอกควยนหนตีบอกควยเอฟซีหนตีฮะเว่นที่หนึ่งวะโอ้ตรงฝาลงเอ้ยตรงเข้าต้องสื่อมือนีได้เนาะแม่นบ่เวียนยังสื่อท่านดิเนาะ ี้บอกเนี่ยน้องกี้สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในเอฟซีปัสุขสุขคนเนาะพี่น้องนี่ก็พบก็ส่องบาสุกพี่น้องส่องมาลาคนดีๆเนานะมือนี้บาสุกอ่ามาดินหน้ากับพี่ใหม่คือเก่าเนะาะฮะเชิดมานอนอยู่หน้าพี่น้องเลยพี่ใหม่ว่าปีกับน้องอันคุณจอยนะอยู่เทียงหน้าพี่น้องเลยนี่เนาะพี่ใหม่สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหาเฮ็ดมาเนาะ พี่แม่เป็นท้าเห็ดพี่น้องเลยเสซลมาอ้อกินเพลินจะแท้าห่วยเลยนี่ยางไปหายางไปหาอันไหนกุ๊กอ่ะหนักก็ได้เห็นเห็ดเพิ่งอาการพ่อแม่พี่น้องผึ่อื่นน้องผึ่งอื่นอ่าห่วยท้ายอีสีออกแล้ววันที่หนึ่งเมื่อกี้เจ้าแม่นบหรไปชิลล้องไฮบักกี้มันมันขาดไปนี่เนาะขาดไปนี่มาเทื้ยมันหาโศกพี่น้องมาเทื้ยมันหาโศกพี่น้องขี้ใจเนาะขาดหาเด็กสั้นโตขาดหาเด็กเดี๋ยวบลกซุกสีเขียนเป็นเละขี้ใจพี่น้องเห็นว่า เลขหนึ่งเลขสองเนาะหอดเลขหนึ่งเลขสองหอดเก่าพี่นออ้องซองย่างละซองอันเนาะย่างละซองเลขมีทั้งหมดสิบแปดเป็นใช่ไหมกี้เล็กี้กี้เห็นไหมด่มึงเห็นไหมมีตัซ้ซีบอกเลขบอแม่นบอบอกเรียกเอฟซีอบอให้ถือวะหามสื่อร้ายได้พี่นอ้องสือ่อสิบเจ้าบาทกับพ่อได้พี่น้องเนี่เฮ็ดเล่นเ,เล่น <laughs> เฮ็ดเล่นเด้พี่น้องเที่ยวกันถือกระลีเนาะมาหลุดกันเนาะพี่น้องเนาะว่ากี้มันสิจับใมีมานอยู่วะ โดยเ้าสิเอาอันนี้กีบวกกี่อันหา่โซกอยู่วะเนาะอ่าหาโซดเอฟซีได้ด่าเด้อกีเห็นไหมนี่บังการเอฟซีอ่าซอยเบิ่งโฆษณาเนาะบพี่น้องกีหายโซดก็ลองเสียงมึงได้พี่น้องจับอันนี้สิบห้าบาทเนาะพี่น้องถามสื่อลายได้พี่น้องเพราะว่าอ่าเลขอันนี้ยังวัดเขาทีว่าจังไงวะกวยเนาะมันโอกาสถือมันยากลนะแมนลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกีจับให้เบิ่งพี่น้อง แล้วก็ซู๊กเขียนเลขก่อนว่ามันสิออกเลขกยังเนาะมื้อนี้เพราะว่าเขียนจักเลขค่ะเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเลขมันสิออกหยังคั่นเฮาฮู้เฮาก็รวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลองซุ่มๆเล่นซื่อๆเนาะพี่น้องอ่าเห็น FC แนะนนัมาอยู่แต่เฮงน่เนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับไผที่บ่ซื้อเลขกกะอ่าขออภัยน้ำเด้อพี่น้องข่อยก็บ่ซื้อคือกันเจ้าของเจี้ฮ็ด เดียนเรื่องซื่อแบบคลิปเป็นห้าหนะ้าห้ามื่นนี้เ่าม,มีคลิปก็นได้ใช่ไหลองเสี่ยงให้เอฟซีเลยหลุดกันเนาะว่เาเหล็กมันสีออกยังเราซุกจะเลี้ยนอา่าเลี้ยนเข่าวไว้จะฉีดเนาะครบสินะบแปดกองไหนก็ตั้งสชีให้เมื่อกี้มันเหลือก,กินเนาะเลยเการเอาอันนี้ไว้จนะฉีดเนาะเพราะว่าห้าสิบติดอันนี้ไว้จะฉีดมันเอาวกองไรนะเขาเสียเอาเหล็กมาให้ อ่า FC เบิง่งเนาะเดี๋ยวเด้อซุ่มมัวได้นี่พี่น้องซุ่มไปได้ได้นี่เล็กนี่เนาะซุ่มมัววันเดียงเนาะนีะ่วันเดียงเล็กเด้อถ้าเสียหายมันเอาสามข้ามบ่นี่เท่าไหร่เอาหกหกเลยบ่หกมันก็รลายโตโำใมนรางวัลที่หนึ่นงเอาวันที่อะไรนั่งวันที่หนึ่งเอานี่เท่าไหร่สิ เดกสาตัวก่อนไปยังเดี๋ยวพาเอินเดินเยินซื้อมันเดินมันสีขึ้นมากินก่อนมันจักขวอยู่หรอกสองสี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาบสี่สิบห้อีกสามขั้นบุมแดุนกันเนาะพี่น้องเนาะ หหหอหกคำหนึ่งปีไหมอีคำหนึ่งวัดเลยว ất. ว ất เด้อเด้อมาเกาะแขสัญญาณเด้อกี่กี่เรียกเลือกคำไหนก่อนอังกี้่ะเรียกกระดดโอ้คำแรกไปแล้วอีเนาะกระเนือ <laughs> นลลเลย จะ่ารุ่นหมอโอ้ยมันจะเสียหูกว่ขั้นที่สองเอ้ยขั้นที่สองจะดี้อพี่น้องเอาจะดีขั้นที่สองเลยไอ้บอบีมาลุ่นมาเปิดนะใครจะมาเปิดใครจะมาเปิดน้ออยขั้นที่สามขั้นที่สามพี่น้องขั้นที่สามเดยเอานงต้านเทว่ะขั้นที่สามกี้กเอาอีกบอเอาโคพกโตบอสขั่สามขั้นสามก่อนหมอขั้นที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าาอย่ผ่ากี้อย่าผาเด้ออย่าผากินเด้อ เด้อพี่น้องมันก็คือเลขสี่เนาะอย่าเเพวอย่าพเพวใจเย็นเลขสี่พี่น้องคำที่หนึ่งที่สองที่สองเลขอยังโเลขโคกเนาะพี่น้องเลขโคกเด้ออย่าเเพวที่ไหนขั้นที่สามน้ำตาลเปิดมามในละอย่าเเพวเด้อกี่เด้อที่สามอะรเลขน้ำตาลทอดน้ำตาลเปิดเนาะเลขอะไรก็เก้าลูกหกเก้อเลขเก้าพี่น้องเโอสี่หกเก้าพี่น้องสี่หกเก้า เอาสองเอาสองเถอบ่เอาแต่สามสาตเนาะเล็กสาตัวสี่หกเก่าที่น้องสี่กเก่านาะกี่กี่มามามากี่กี่ดับอีกคือเรียกกันแต่เฮ้ยวันเดียกี่กี่กี่ยิ้มนะบ่มันเป็นข่าสื่อๆเนาะมันบ่อ้ใส่ของกินมันก็เด้บ่อยากบานเอ้ามันมาเลขที่แมนมาจักนี่อบเดียร์เลยตอบเดียเยเา ไรสามครับพอดีกี้พ่อแตวบอกกี้แบบเดียวเดี๋ยวเลยเนาะดีกี้กี้มงให้โชคยีดีป้ะนี่คุณแหน่พี่น้องไปเลยเอ้อมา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 ซุ่มบ่มาซุ่มให้อีกนะบาทหนึ่งมาสามครั้เด้อก็ใจกินเอาจับไปปีใหม่แถมมันเอาอีกมันจะสามครั้งที่เราเอาเลยเรี้ยกเอาเลยอื ไปอีกเล้วไปที่สองที่ออีกขัหนึ่งละแถวนี้แถวนี่มังแถวนี่มังแถวนี้โอ้คันี้บ่เจ็บมั้เด็กที่สามน้องพ่อไอ้น้องพี่น้องซุมนะข้องนองนิ้วเว้เก่าไปเด้พูนิ้เด็กี่เองนที่สองมงอบแรกี่หเก่าแล้วพี่น้องอนียังหาี่ ตะนีเจพี่น้องเียกเจตเอามาให้เป็นเงิกๆมั้งอน่ะสี่หาเจต้พี่น้องเห็นไหมว่าอัน๋ยกของโฟกัสเจอสี่หาเจหอบที่สองนะพี่น้องฮาจะวัดสมีสเนาะสื่อลองสื่อบังพี่น้องเออลองเออเอามารวมกันวันต่ีกเออเป็นเลขพวกรกก้สี่หกเก้าแล้วก็สี่หาเจต สี่หกเก้าสี่ห้าเจ็ดสี่หกเก้าสี่ห้าเจ็ดนะแฟนผู้ชมเลขที่ออกวันพรุ่งนี้เราจะต้องถือไขกระดิ่งแล้วเซ็งมึงด้วพี่น้องด้วพี่น้องจะืหาพันด้วหาพันกระดีสิบบาทเนาะบัตรเทือถือกันดีสี่สี่หกเก้าสี่ห้าเจ็ดนะพี่น้องเออสี่ห้าเจ็ดสี่หกเก้าสี่ห้าเจ็ดเมื่อกี้เป็นอีมเนี่ยนะแมนวะลูก จืดๆกว่าโอ้ยจะเป็นห่วงห้มันให้มัน,มน <c oughs> เอฟซีเด้อพอดีกินข้าวขนมเดริ่มแบบจอถือแล้วเนาะค <c oughs> ันถือคองกินมาเอีกกี่โอนคันถือจืดๆป้งไก่มาให้กินได้หรือเปล่าค <c oughs> ันมึงถือเอาไก่มาเก็บเก<า>็บกเขาไว้ เห็มันกินนะพองกินแบบเนาะเพราะว่ายเข้าไปใส่ไงยังเด้พี่น้องบ๊ายบายเห็นมันกินข้าวใส่จมันก็ยังกินนมาขอยัออกไปมึงกโซื้อมึงก็ซื้อมาให้มันเนาเออค่ะมันออกตัวเลขพี่น้องกีถือมาให้น้องเด้อพี่แม่ซื้อปิ้งไก่มาให้น้องกีกินถึงบ้านพี่แม่ชิบะได้ซื้อเลขกับตามค่ะบ้านน้องเออค่ะบ้านน้องกีล่องเชียงเนี่ยคนละหาพันปะคนละสองพันก็พอเออละฝอให้ล่องเที่ยงไปบอกไปเที่ยวนั่งไห้โศกอลีเนาะเ เออพี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเลยอย่าสื่อไล่กันเลยกันอย่าสื่อไล่กันแล้วกันเนาะพี่น้องว่ามาสื่อหาบาซิบบาทเนาะสื่อเดินเลยเพราะว่ามันส่วนหน่อยเนาะสึมีคนด้วยหย่อนเห็กนะพี่น้องเนาะแม่มันโอกาสชื่อๆขอมันนิดเดียวเองเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่แนะน้ำเนาะแต่ว่าเนปัญได้เนาะเออมวนนเแต่ว่าผู้เพิ่นมากเพิ่นกัเท่าเป็นยังเพิ่นกัเออแงไในเพื่อนกับสื่อคือเก่าเองเนาะแต่ผู้ผู้บ่มากผู้บ่เคยสื่อนี่แนะน้ำบ่ให้สื่อกระได้แล้อพี่น้องบ่ต้องสื่อเด้อ สี่หกเก่าสี่หาเจ็ดสี่หกเก่าสี่หาเจ็ดรางวัลที่หนึ่งรัที่หนึ่งต้องออกแล้วพี่น้องเลยเลขส้ตัวสี่หกเก่านรางวัลที่หนึ่งค่ะ่หเก่ี่้แม่นบมอขันแม่นยุกมือขวายุกมือขวาจัคบัขวาขวมือโอ้ขันแม่นยุกมือขวาขันโมแม่นยุกมือสายเอ้าเอ้ามือใดมือใดแต่ขันแม่นยุกมือขวายน่เนี่ยน้อยแจควกอวาะ ถือกี่วอดเม่นหวอจีถือี่ดี่ถืออ like. ันนี Spanish Spanish kind of Laugh ้เมื่อก <th ี้เฮาเบิ้งขั้นถือเฮาเบิ้งเ่าเเฮาเบิ้งเาเบิ้งเฮาเบิ้งกินเากนีอกสี่หกสี่เาสี่ห้าเจ็ดเฮาเบิ้งกินเจ็ดเหาเวิ้งเฮาเหาเฮาเกาเาเเฮาเฮเฮาเฮาเฮาเฮเเฮาเฮาเฮเาเาเาเฮาเเฮาเฮาฮาาเฮาเฮาเเาเาเเาเฮาเฮา่าเฮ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 าาเฮาเฮาเฮาาเฮา giá chị giá chạy yên coi anh vẫn chơi nấm mèo vẫn nè mẹ hại chờ đấy thằng chị ơ ô ô cả vợ chờ ô ơ cả